เอกนิษฐ์ปัญญากับชีวิตลูกหนังที่ต้องลุย ไปเจลีกต่อหรือว่ากลับมาค้าแข้งในประเทศไทยทั้งหมดนี้อยู่ในแป๊บคุยบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยครับ เอกนิษฐ์ปัญญากลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งในชุดของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับหลังจากที่ยิงประตูแล้วก็มีส่วนพาพลพรรคช้างศึกคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพที่จังหวัดสงขลาเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาได้สำเร็จส่วนการค้าแข่งกับสโมสรอุราวะเรดไดมอนด์ในศึกเจลีกญี่ปุ่นต้องยอมรับเลยว่าเขามาถึงทางตันเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเขาแทบไม่มีโอกาสได้ลงสนามให้กับต้นสังกัดเลยนะครับ ดังนั้นเส้นทางของเขาในการค้าแข้งเดินทางมาถึงทางแยกแล้วนะครับว่าจะลุยในศึกเจลีกต่อหรือกลับมาค้าแข้งในไทยลีกแผ่นดินเกิด ตามข่าวที่ออกมานะครับตอนนี้เอกนิษฐ์ปัญญาก็ได้มีการพูดคุยถึงการโยกย้ายทีมแล้วนะครับหนึ่งในสโมสรที่มีโอกาสคว้าตัวเอกนิษฐ์ปัญญาไปร่วมทีมมากที่สุดตอนนี้ก็คือ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับตอนนี้สัญญาของเอกนิษฐ์ปัญญาอยู่กับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับอย่างที่ทุกคนทราบดีว่าสถานการณ์การเงินของเมืองทองในปัจจุบันก็ไม่ได้ดีเหมือนในอดีตนะครับแล้วก็จำเป็นต้องขายผู้เล่นบางคนเพื่อหาเงินเข้ามาจุนเจือสโมสรแล้วก็ประคองให้สโมสรเดินหน้าไปได้นะครับซึ่งหนึ่งในนักเตะที่มีมูลค่ามากที่สุดของทีมณตอนนี้ก็คือเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาครับส่วนทาง บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับพวกเขามีเงินอยู่แล้วนะครับแล้วก็พร้อมที่จะกระชากตัวเอกนิษฐ์ปัญญาไปค้าแข้งในถิ่น บีจี Stadium อยู่แล้วค่าตัวของเอกนิษฐ์นะครับอาจจะหล่นมาอยู่ที่ราวๆ10 ถึง 20 ล้านบาท ซึ่งเป็นราคาที่ บีจี ก็พร้อมที่จะควักอยู่แล้วนะครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าทางเลือกของเอกนิษฐ์ปัญญาตอนนี้มีอยู่2ทางนะครับนั่นก็คือการเล่นในไทยลีกหรือว่าไปตะลุยหาความท้าทายในเจลีกต่อนะครับซึ่งตอนนี้ บีจี เองก็มีการเจรจานะครับกับบรรดาทีมในลีกญี่ปุ่นนะครับว่ามีความสนใจที่จะดึงตัวเอกนิษฐ์ปัญญาไปร่วมทีมในฤดูกาลหน้าหรือไม่ ถ้าการเจรจาต่างๆกับทีมในเจลีกไม่ลงตัวนะครับเราก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะเห็นเอกนิษฐ์ปัญญากลับมาค้าแข้งในไทยลีกแต่เปลี่ยนจากสีเสื้อของเมืองทองยูไนเต็ดมาเป็นสีเสื้อของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนั่นเองครับแน่นอนว่าถ้าเขาย้ายกลับมาเล่นในไทยลีกกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดจริงๆนะครับคำถามต่อมาก็คือว่าเขาจะเล่นในตำแหน่งไหน ปัจจุบัน BG นะครับปรับระบบการเล่นมาเล่นในระบบ 3-5-2 นะครับโดยในแดนกลางนะครับเพิ่งดึงตัวสารัชยูเย็นกลับมาจากเรโนฟายามากุจิในศึกเจลีก2นะครับหลังหมดสัญญายืมตัวซึ่งตำแหน่งที่เอกนิษฐ์ลงเล่นในสโมสรแล้วก็ทีมชาติในช่วงหลังก็คือการเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายหรือว่ากองหน้าริมเส้นทางฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับเมื่อย้ายมาเล่นให้กับ BG จริงๆนะครับบางทีเขาอาจจะถูกตัดแต่งพันธุกรรมให้โยกไปเล่นเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายเหมือนกับที่ BG ปรับเปลี่ยนตำแหน่งให้เจริญศักดิ์วงกรนะครับยืนเป็นวิงแบ็กฝั่งขวาจากตำแหน่งปีกขวาหรือว่ากองหน้าฝั่งขวานั่นเองครับหรืออีกบทบาทนะครับบางที BG ก็อาจจะขยับเอาทางเอกนิษฐ์ปัญญามาเล่นเป็นเพลย์เมเกอร์หมายเลข 10 ในตำแหน่งเดียวกันกับเจชนาธิปสงกสินก็เป็นได้นะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่ตัวเขาเคยทำผลงานยอดเยี่ยมในการเล่นทั้งสิงห์เชียงรายแล้วก็เชียงใหม่ FC รวมไปถึงทีมชาติไทยรุ่นเยาวชนอีกด้วยครับ เมื่อดูภาพรวมแล้วนะครับการที่ค้าแข้งในประเทศไทยน่าจะเป็นผลดีกับทางเอกนิษฐ์ปัญญามากกว่ากลับไปค้าแข้งในเจลีกนะครับอย่างน้อยที่สุดก็การันตีการลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะครับหากเขาย้ายไปเล่นในเจลีกอีกครั้งโอกาสที่จะลงสนามต้องยอมรับตามตรงเลยว่าจะมีโอกาสน้อยมากๆครับดังนั้นนะครับอยู่ที่การตัดสินใจของเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วนะครับว่าจะเลือกเส้นทางเดินของตัวเขายังไงครับจะเล่นในเจลีกหรือว่าเล่นในศึกฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลหน้านะครับเพื่อเกิดผลดีกับตัวเขาแล้วก็จะทำให้เขาพัฒนาฝีเท้าเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็ไม่ใช่นักเตะดาวรุ่งแล้วนะครับถ้าเขาได้มีโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องแล้วก็เก็บประสบการณ์จากเจลีกนะครับมายกระดับตัวเองก็เชื่อว่าเขาจะก้าวไปเป็นกำลังสำคัญของพลพรรคช้างศึกทีมชาติไทยในอนาคตอย่างถาวรแน่นอนครับเพราะว่าเรื่องฝีเท้าและประสบการณ์ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับเหลือเพียงแค่โอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องนั่นเองยังไงก็เป็นกำลังใจให้เจ้าบุ๊กนะครับ และใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยครับ